โอ้ สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างครับพี่น้อง โอ้ มาอีก เส้นทางหนึ่งนะครับอยู่ในหมู่บ้านช้างเลยครับ เส้นสตึก นะครับเส้นสตึกอ่า เราจะเข้าหมู่บ้านช้างนะครับดูครับน้ำ โอ้โหน้ำไหลแรงมากครับพี่น้องดูครับ กลายเป็นทะเลอีกแล้วครับ แต่ละฝั่งก็ เต็มไปด้วยน้ำนะครับพี่น้อง ไม่ไหวครับ อู้ น้ำไหลเชี่ยวมากครับพี่น้องดูครับ อาจจะเป็นพายุอ่า อะไรเนาะพี่น้องลืมแล้วครับพี่น้อง โอ้ นี่ก็ ชาวบ้านก็มาดู น้ำกันเยอะครับพี่น้อง อันนี้ผมอยู่ประมาณ ก่อนถึงจุดสะพานนะครับ สะพาน ข้ามไป เขตบุรีรัมย์นะครับ ก็เป็นรอยต่อของ หมู่บ้านช้างกับ บุรีรัมย์นะครับ เขตสตึกนะครับพี่น้อง ดูครับ น้ำไหลเชี่ยวมากครับพี่น้องเอ้ย โอ้ ไป เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศนะครับ แคท ไป รถมารถมาลง เดี๋ยวเราขี่มาทางนี้ก่อน
มึงว่าเกมเลย
ฮะ ไม่ใช่ไอ้รถไอ้จอยเปล่า จอย เออเดี๋ยวจอยไปเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปไอ้จอยเลย ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไปด้วยไปด้วย ไอ้จอยไปนี่เลยเอาเอาเบียร์ขึ้นนะ
ไปไหน
ไปดูไงไอ้ยูไอ้นั่นไงไอ้สะพานไงเดี๋ยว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 
เอาให้พวกเราน่ะ
เอาเอาเอาของขึ้นเลย
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามสะพานไปเลยมันไปได้อยู่
ไปได้ไหม
ไปได้
เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
เออรถเล็กมันไปไม่ได้
เปิดท้ายดิ
เออเลย
โอ้ยตูนโง่มาก
เออ นั่งดีแล้วกันไป ตกเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยมอเตอร์ไซค์มันมาได้ปะ มอเตอร์ไซค์มาได้อยู่ เฮ้ยเบาเบา อ่ะตอนนี้เราขึ้น อ่าปิกอัพนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับ จุดบริเวณ น้ำที่มันท่วมนะ โยนไปเลย เออ เบาเบาเบาจานโอ้ย เบาเบา เออมันมาได้อยู่ มันมาได้อยู่ เออไป เบาเบาเบา ฮะ อะไรนะ เดี๋ยวไปถึงนู่นค่อยๆกลับ เบาเบาเบา ดูครับ ท่วมหมดเลยครับเนี่ย ข้างล่างนี่ก็ ความลึกอยู่ที่สามเมตรได้นะครับนี่ เออเออมาด้วยกัน พี่น้อง เออ ว้าวว้าวว้าวจ่าจอย นะ เออ โอ้โหโอ้โหโอ้ยอย่าตีโค้งแรงเลย อ่ะ ว่าบริเวณนี้ก็จะ ค่อยเติมนะ ไปอีกไปอีก สะพานอ่ะไปดูสะพานอ่ะ โอ้ ยอด ถือว่าท่วม ในรอบ หลายปีเลยก็ว่าได้นะครับพี่น้อง อ้าวบ้าบ้า นี่ครับ จุดแม่น้ำมูลนะครับพี่น้อง ท่วมนะครับท่วมเป็น ไม่รู้กี่ปีครับที่ว่าจะเห็น ท่วมอย่างนี้นะ โอ้ โอ้ ท่วมอยู่บริเวณนี้นะครับพี่น้อง รับรับป่า โอ้ โอ้ นี่ก็จะเป็น แพนะครับโอ้มีแพด้วยครับพี่น้องฮะ ฮะ เออกลับข้างหน้าก็ได้ สมควรครับพี่น้อง โอ้ ตอนนี้เราเข้าเขตอ่าบุรีรัมย์แล้วนะครับพี่น้อง ก็จะเป็น ข้าวโพดนะครับพี่น้อง โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ข้างหน้าก็ท่วมเหมือนกันนะครับพี่น้อง ปีนี้ก็ บอกตรงครับ น้ำท่วมนี่ ถือว่าเป็นวิกฤตขั้นรุนแรงเลยนะครับพี่น้อง โอ้ เปียกกล้องเลยเว้ย เดี๋ยวครับพี่น้อง ฮะ เราเลี้ยวกลับคืนนะครับดูครับขนาดนี้ก็ยัง ท่วมครับพี่น้องดูครับเห็นแต่หลังคาครับ ว้า สุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้ นี่ถือว่าน้ำยังมายังไม่เต็มที่นะครับพี่น้อง ดูเอานะครับ โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง น้ำไหลเชี่ยวมากครับพี่น้อง ว่าอันตรายนะครับรถเล็ก ห้ามผ่านนะครับตรงนี้ ดูน้ำไหลเชี่ยวมากนะครับพี่น้อง ก็จะมีเป็นระยะนะครับระยะแบบว่าจะมีน้ำไหลเชี่ยวแรง ที่น้ำมันนิ่งนะครับ ตรงนี้ก็ ยังไม่ค่อยแบบ ยังไม่ท่วมถึงถนนนะครับพี่น้อง
ไปสนุกโล
ไป น้ำแม่น้ำมูลนี่ไหลทะลักนะครับพี่น้องดูครับ ไหลทะลักเข้าสู่ อ่า นาชาวบ้านนะครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นทะเลแล้วครับ ถือว่าเป็นทะเลเลยก็ว่าได้นะครับพี่น้อง ไป อ๋อพี่น้องเอ้ย เอ้า โอ้เมื่อกี้ บ้า
ตอนนี้มอเตอร์ไซค์มาเก่า
ได้เขามาไอ้เขาจอดไว้เขาเดินเล่นอยู่
ว่ามาได้อยู่
นะ นี่ฮะ
มีสองช่อง
ก็จะเป็นบริเวณนี้ครับคือ น้ำไหลเชี่ยวมากครับพี่น้อง เห็นแต่นี่นี่นี่เราไปยืนนี่ถือว่าอันตรายนะครับ โอ้ ตรงบริเวณนี้ก็จะอ่า มีทุ่งนานะครับพี่น้องก็
มาได้
มิดเลยครับจมมิดเลย ในบาดาลเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นรอบที่ว่า หลายปีครับที่ไม่เคยเห็นเส้นบริเวณนี้ครับที่จะท่วมนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ชาวบ้านก็พากันมาเล่นน้ำกันเยอะนะครับพี่น้อง นี่ครับเส้นนี้ก็น้ำไหลเชี่ยวมากครับ เอ่อ ข้างหน้าก็จะมีอีกเยอะครับ จะมีก็บาง <coughs> บางคนก็ มาไม่ถึงนะ คือว่าน้ำมันไหลเชี่ยวมากครับ เอา แดดก็เริ่มออกนะครับ เออนี่แหละ เออดีครับ
โอ้ย
เออ
จอดนะ
ดูครับพี่น้องก็เป็น เป็นทะเลเลยก็ว่าได้นะครับ ถือว่าเป็นขั้นวิกฤตรุนแรง เออพี่น้องเอ้ย ดูน้ำครับ
พาไปทางนู้น
ไหน อ่ะเดี๋ยวผมจะไปไปดูอ่า ฝั่งสะพานอีก ฝั่งหนึ่งนะครับเป็นเขตอ่า
ทางฝั่งนู้นอ่ะ
อ่าน่าจะเป็นบ้าน บ้านยางไปเขตชุมพลนะครับ นะครับเดี๋ยวจะไป ไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ